ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ไปต่อคิวเพราะว่าคนเยอะ
อุ้ย สวย สวย
ก็เลยขับรถมาเที่ยวเล่นเฉยๆแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ
หยุดเลยบ่
แม่ว่าจะเอากันย่างออกไปข้างนอกย่างออกไปข้างนอก
อุ้ยเนาะ
โอเคนะ
เจ็บตีนย่างบ่ได้
อุ้ยข้าวเมาข้าวเมาอยากกินข้าวเมา ไปไปเสียไปเรียกซื้อ อุ้ยเครื่องตำข้าวเม่าค่ะ เอาอันใด มันก็เอาสองไส้ เอาอันไหนดี เอาสองไส้เอ้ยเอาเขียวเขียวเอาสีเขียว กินสีอื่นไม่โอ้มันไม่ข้าวกำกับเสียนี่เนาะ มันไม่ทุกมือนี่มันมีข้าวสองอันละอ่ะเอากล่องเท่าไหร่ อุดหนุนพี่เขาค่ะ ถ่ายคลิป
ฮะ
น่ารักมากเลย
นี่
เออ น่าฮักแต่ว่า อืม น่าฮักมากเล
อาซื้อมาดินุ่มตัวตรงตัวตรง
ย อุดหนุนพี่เขาด้วยค่ะ อุดหนุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ